สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการอัพ detail โดยการใช้น็อตโอโบนะครับ ไซส์ที่ใช้นี่คือไซส์ประมาณ สองมิลลิเมตรนะครับ ของ HQO Part ซึ่งเป็นน็อตโลหะครับ ชิ้นส่วนที่จะมาสาธิตนี้เป็นส่วนที่เรานิยมที่จะอัพ detail กันบริเวณหัวไหล่นะครับ ก็คือเป็นชิ้นกล่องหัวไหล่นั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีสว่านนะครับ สว่านหัวเล็กซึ่งใช้เจาะนำไปก่อน แล้วก็สว่านที่ขนาดพอดีกับตัวน็อตก็คือ สองมิลลิเมตรนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือปากคีบนะครับสำคัญมากนะครับ วิธีการอัพ detail นะครับ เริ่มแรกเลยเราก็ทำการระบุตำแหน่งที่เราต้องการจะอัพไปนะครับ โดยการใช้ปากกาขีดลงไปเลย ที่ผมมองไว้ก็จะเป็นบริเวณตรงมุมนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง พอ mark ตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะนำร่องโดยใช้สว่านตัวเล็กนะครับ เจาะลงไปนะครับ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นใช้สว่านไซส์ที่มีขนาด สองมิลลิเมตรนะครับ เจาะตามลงไป เราก็จะได้ตำแหน่งของรูที่เตรียมใส่ detail โลหะที่แม่นยำนะครับ คว้านลงไปเมื่อเราได้ขนาดรูตามที่ต้องการแล้ว เราก็ทดลองใส่ตัว detail โลหะนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งด้านจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับเสร็จแล้วครับ สองด้าน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัพ detail โลหะ สวัสดีครับต่อไปเป็นการอัพ detail ปลายกระบอกปืนนะครับ ซึ่ง ใช้ชุดแต่งโลหะเหมือนกันนะครับผม ปลายกระบอกปืนที่ผมจะมาสาธิตนี้เป็นปลายกระบอกปืนของกันดั้มนะครับ การอัพ detail ก็ง่ายมากเราจะเริ่มโดยการที่จะ หั่นของเก่าออกโดยใช้อุปกรณ์ในการหั่นหรือเลื่อยนะครับเช่นคัตเตอร์ หรือเลื่อย ในที่นี้ผมจะสาธิตอุปกรณ์ง่ายๆอย่างเช่นพวกคัตเตอร์ก่อนนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ เพิ่มเติมสำหรับการอัพ detail ประเภทนี้ก็คือ กาวตาช้างนะครับ แล้วก็กระดาษทรายสำหรับขัดพื้นผิวนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับหั่นที่ปลายกระบอกเลยเนื่องจากว่า ตัว ปลายกระบอกปืนโลหะเนี่ยมันจะมี มันจะมีจุดต่อซึ่งเป็นจุดที่เป็นแกนเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งจุดนี้เราจะใช้สว่านมือเล็กๆในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างชิ้นส่วนโลหะกับชิ้นส่วนพลาสติก นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็หั่นออกบริเวณที่เป็นตัวแกนต่อของมันนะครับ เสร็จแล้วก็หักออกไปได้เลยนะครับ ง่ายมากเสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายหรือปลายคัตเตอร์ขูดก็ได้นะครับปลายคัตเตอร์ขูดนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราขัดแต่งเสร็จแล้ว เราก็ทำการใช้กระดาษทรายถูให้ผิวพื้นผิวเรียบนะครับ พอพื้นผิวเรียบเสร็จแล้ว เราก็ใช้สว่านมือ ซึ่งขนาดจะพอดีกับแกนของตัวชุดแต่งโลหะ เจาะนะครับ เล็งให้ได้จุดศูนย์กลางนะครับหรือจะใช้วิธีการ mark ตำแหน่งก็ได้นะครับ หลังจากเจาะลงไปได้ความลึกพอประมาณแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้กาวช้างหยอดเพื่อที่จะเชื่อมต่อระหว่างชิ้นส่วนพลาสติก กับ part โลหะชุดนี้ได้นะครับ ก็ติดกาวช้างลงไปนะครับ หยอดลงไปเพียงแค่นิดเดียวก็พอแล้วเราก็ติดปลายกระบอกปืนลงไปได้เลย นี่นะครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการ up detail เป็นชุดแต่งโลหะอลูมิเนียม thruster นะครับ ชุดแต่งอลูมิเนียม thruster ชุดนี้เป็นชุดที่มีรายละเอียด ที่ ดีแล้วก็คมกว่าตัวพลาสติกทั่วไปนะครับ ตัวอย่างที่เห็นนี้คือชิ้นส่วนด้านหลังเท้าของเซต้ากันดั้ม สองจุดศูนย์ ซึ่งมี thruster อยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก thruster ตัวนี้เป็น thruster โลหะตัวนี้ ซึ่งมี detail ที่ประกอบกันหลายอย่างมาก ก็ทำให้รายละเอียดมันออกมาสวยงามกว่าที่เป็นอยู่นะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี ก็จะมีตัวที่ ตัว thruster เองนะครับ แล้วก็มีสว่าน สองเบอร์นะครับ เบอร์แรกก็คือเบอร์เล็กที่เป็นตัวนำ แล้วก็เบอร์ที่สองก็คือเป็นเบอร์ที่ใช้เจาะเพื่อที่จะให้แกนมันเข้าไปฝังกับตัวพลาสติก นะครับ แล้วก็มีกาวช้างนะครับ แล้วก็มีปากคีบเหมือนเดิมนะฮะ เริ่มมาเลยครับ ชิ้นส่วนที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราถอดออกมาก่อน จากนั้นเราก็ถอด thruster ตัวเดิมออก แล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ หรือคีมก็ได้ บากตัวแกนของเก่าออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราบากไปแล้วเราเห็นว่า มันจะเรียบ พอมันเรียบแล้วเราก็ทำการที่จะเจาะแกนมันลงไป เพราะเนื่องจากว่า thruster ตัวนี้มันจะมีแกนที่ให้ยึดอยู่นะครับ แล้วก็นำร่องลงไปก่อนด้วยสว่าน หัวเล็ก จากนั้นก็ตามด้วยสว่านที่แกนขนาดเท่ากับตัวแกน thruster นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองวัดขนาดดูนะครับ โดยการใช้ตัว thruster โลหะของเราเนี่ยประกอบมันขึ้นมานะครับ ครับ เราก็จะได้ thruster ที่มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ เพื่อ เพื่อความยึดเหนี่ยวที่มัน แน่นหนาขึ้น เราจะใช้กาวช้างในการที่จะประสานตัวโลหะเองได้ด้วยนะครับ ติดกาวช้างลงไปบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถทดสอบดูได้ว่าขนาดพอดีกับ ตัวชิ้นส่วนหรือเปล่านะครับ โดยการประกอบชิ้นส่วนลงไปก่อน แล้วก็ลอง ใส่ thruster ลงไปนะครับ นะครับ ปรากฏว่าใส่แล้วมันก็มีรายละเอียดที่ดีขึ้นนะครับ สังเกตดูนี่เป็นของเดิม และนี่เป็นของใหม่นะครับ เมื่อเราวัดขนาดได้พอดีแล้วนะครับ เราก็ทำการ ใส่กาวช้างลงไปเพื่อที่จะเชื่อมต่อชิ้นส่วนโลหะ กับชิ้นส่วนพลาสติกเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ up detail